แบบนี้ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมนะครับอ๋อสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็คืออันนี้คือหมอดูคุยกันนะฮะ
<laughs> ดู
ฮะ แต่ว่าหมอดูคุยกันก็ ท่านผู้ชมที่ชอบในการดูดวงก็อาจจะได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะคือก็อาจจะได้แบบ
เฮ้ยขอบคุณครับ
แง่มุมอีกแง่มุมหนึ่ง ครับ ฮะ แต่ แบบว่าแต่คือเลื่อนผ่านมานี่โอ้โหแบบเอ๊ะ คือที่อาจารย์ชื่อจริงชื่ออะไรนะฮะผมขอชื่อเล่นแล้วกัน
ชื่อสันครับชื่อสันครับ
อ๋อชื่อคุณสันโอเคโอเคครับ
สัน
สั่ง
สันครับสอเสือไม่หันอากาศนอหนูสัน
อ๋อสันโอเคโอเคคุณสันโอเคครับคุณสัน ก็แบบว่าถ้าเกิด ยังไงคือถ้ามีโอกาสนะก็ ยังไงมีโอกาสก็ได้เจอกันครับแต่ว่ายังไงฝาก ถ้าเกิดมีโอกาสเจอ อาจารย์ธัญญาก็ฝากกับสวัสดีด้วยนะฮะ